ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ GEAR UP วันนี้เราอยู่ที่บูธ BYD โล่งๆ แบบนี้เดี๋ยวจะพาไปชม BYD ATTO 2 ครับ แล้วก็ไปอัปเดตราคากันหน่อยว่าแต่ละรุ่นแคมเปญโปรโมชั่นส่วนลดต่างๆของ BYD มีอะไรบ้าง ฝั่ง Denza D9 เนี่ยมีส่วนลดมีแคมเปญอะไรบ้าง ไลค์ Subscribe ไปลุยกันเลยครับ ราคาอัปเดตล่าสุดเป็นยังไง มิติตัวถังของ BYD ATTO 2 นะครับ 4,310 คูณ 1,830 สูง 1,675 ครับ ฐานล้อ 2,620 มิลลิเมตร ฐานล้อเนี่ยเท่ากับ Yaris Cross แต่น้อยกว่า BYD Dolphin ครับ โดยที่รุ่น Standard Plus ครับ สเปคจากประเทศจีน มอเตอร์เดี่ยว 177 แรงม้า 290 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนแบบ blade นะครับ 47.1 กิโลวัตต์อาวระยะการใช้งานอยู่เพียง 384 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ถือว่าน้อยมากสำหรับคนที่จะใช้เดินทางไกลๆบ่อยๆ นะ ชาร์จ AC 6.6 กิโลวัตต์ DC 65 กิโลวัตต์ครับ จ่ายไฟ V2L ได้ 3.3 กิโลวัตต์ พื้นฐานตัวรถเป็น e-platform 3.0 Cell to Body ช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut ด้านหลังเป็น Torsion Beam มีกรองอากาศ PM 2.5 ระบบช่วยเหลือการขับขี่นะครับ เตือนเปลี่ยนเลน เตือนรถออกนอกเลน ควบคุมรถให้อยู่ในช่องจราจร RCTA RCTB รวมถึง FCTA FCTB นะครับ มี Blind Spot มีระบบช่วยเตือนเมื่อเปิดประตูรถ Adaptive Cruise Control Stop and Go ไฟสูงอัตโนมัติ และกล้องรอบคัน 360 องศา และนี่คือ BYD ATTO 2 นะครับ หรือว่า ATTO 2 ที่อยู่ในกลุ่ม B-SUV Sizing ของเขาเนี่ยคือ Yaris Cross เลย แต่ว่ามองจากมิติภายนอกตัวรถดูที่ภายในแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะจัดสรรพื้นที่ในห้องโดยสารออกมาได้ดีนะครับ ภายในเนี่ยดูกว้างมากๆเลย แต่ว่าฐานล้อเนี่ยเท่ากันเลย 2,620 มิลลิเมตรครับ ฐานล้อเท่ากับ Yaris Cross เลย แต่ว่าดีไซน์เนี่ยบางจุดก็ดูดี บางมุมผมก็ว่าดูธรรมดาไปหน่อย อย่างเช่นถ้าคุณดูครับ ตรงบริเวณชายกันชนเนี่ยที่เป็นคิ้ว 2 ด้านนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเราพาไปดูด้านข้างกับด้านหลัง เขาจะเป็นคิ้วแบบนี้เหมือนกันเลย ผมว่าแหมก๊อปแปะไปนิดนึง น่าจะดีไซน์ให้ออกมาโดดเด่นกว่านี้ครับ ATTO 2 เนี่ยคาดการณ์ว่าจะขายในประเทศไทยปีนี้นะครับ ก็มาดูกันเพราะเราเห็นเขามีการวิ่งทดสอบหลายต่อหลายครั้งและไฟหน้า BYD Tech นะครับสูงต่ำอัตโนมัติ เซ็นเซอร์กะระยะมีนะครับกล้องรอบคันมีมาให้ครบถ้วน ดีไซน์สวยไหมคุณผู้ชม คอมเมนต์บอกกันหน่อยผมว่ามันได้ความเป็นตัวถังที่เป็น SUV นะครับภายในของเขาเนี่ยดูกว้างมากๆเลย กันชนนะครับขอบซุ้มล้อต่างๆเนี่ยจะเป็นพลาสติกสีดำด้านแบบนี้นะครับแต่ก็จะมี trim การตกแต่งที่เป็นสีเดียวกับตัวรถเข้ามาให้นะคันนี้เนี่ยต้องบอกว่ายังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะครับล้อแม็ก 16 two-tone แบบนี้นะครับดิสเบรกทั้งด้านหน้าและด้านหลัง และตรงนี้คือที่ Ken บอกว่าดีไซน์มันก๊อปปี้มาวางหน้ามาวางข้างข้างไปวางด้านหลังนะครับมือเปิดประตู นี่เป็นแบบนี้นะ นี่คนชอบบอกว่ารถญี่ปุ่นดีไซน์มือเปิดประตูไม่ล้ำเลย Atto 2เขาก็ยังคงใช้แบบ ที่เราคุ้นเคยกันนะครับกล้องรอบคัน อันนี้ดีงาม มีไฟส่องสว่าง มี puddle lamp บริเวณนี้นะครับ ติดตั้งมาให้ด้วย สเปคออปชันอย่างเป็นทางการยังไงเรารอกันอีกทีเนาะ อันนี้ก็ดีงามเหมือนกัน คือเสา A เสา B เสา C นะครับ เป็นวัสดุที่เป็นสีดำเงา ไม่ติดสติกเกอร์มานะครับ หลังคาแบบ floating roof ลอยตัวแบบนี้ ด้านท้าย เหมือน Dolphin เลยนะ BYD Atto 2 เซ็นเซอร์กระยะกล้องรอบคันมีหมด ดีไซน์รอบคันเนี่ย พวกกันชนต่างๆ ขอบต่างๆเนี่ยเหมือนกันเลย ฝาท้ายไม่ไฟฟ้านะ เรารอดูในสเปคไทยกันอีกที วันนี้พามาดูในรายละเอียด ลองนั่งลองจับบางจุดบางฟังก์ชันกันดูนะครับ นี่อันนี้ดีงาม สามารถเลื่อนลงไปได้แบบนี้ เพิ่มพื้นที่ได้ แต่ถ้าอยากพับให้มันราบใช่ไหมครับ ก็ต้องยกขึ้นมาไว้ด้านบน เราลองพับเบาะกัน นี่นะ ยกขึ้นมา เลื่อนไป นี่ก็จะพับราบได้แบบนี้นะครับ ด้านนี้ขออนุญาตไม่พับนะ เขาเอนเบาะมาไว้นะฮะ ก็จะพับราบ ถามว่าราบเปี้ยไหม ไม่ราบเปี้ย มีเนินๆเหินๆอยู่ ถอดพนักรองศีรษะออกได้ไหม เอาพนักรองศีรษะออกก็ไม่เกี่ยวนะครับ ได้เท่านี้จริงๆ อ่ะ ขยับเข้ามาด้านในกันครับ ภายในครับ ผมว่ากว้างดีเนาะ แล้วก็ฟลอร์บอร์ดเนี่ยเรียบ ช่องชาร์จไฟมี แต่ว่าไม่มีแอร์นะครับ มาสเปคไทยต้องมีแอร์ ที่เท้าแขนก็ไม่มี ไม่มีที่เท้าแขนซะอย่างนั้นนะ Atto 2 แต่เบาะเนี่ยก็โอเคครับ ตามมาตรฐานรถจีนทั่วไป พวกหนังสังเคราะห์ที่ให้ผิวสัมผัสนุ่มๆแบบนี้ก็ให้ความรู้สึกที่ดีนะ พื้นที่ legroom เหลือ แล้วก็ยืดเท้าไปด้านหน้าคนสูง 180 เนี่ย พอได้ headroom นี่เหลือๆเลยนะ ความเป็นตัวถัง SUV ไม่ได้แบบท้ายโล่งท้ายลาดนะครับ เหลือๆเลยแต่ภายในเป็นสีสว่างแบบนี้นะ ก็อาจจะต้องดูแลกันนิดนึง เบาะเบอร์อีกก็เป็นสีสว่างนะครับ การตกแต่งที่แผงประตูเนี่ย เป็นพลาสติกขึ้นรูป โอ้ตรงนี้บุนุ่มนะ ตรงนี้พลาสติกขึ้นรูปหมดเลย นี่ด้วย แต่ตรงนี้บุนุ่มมา โอเค ดูดีใช้ได้ แล้วก็เบาะ BYD นี่เขาให้เบาะแต่แบบนี้จริงๆนะ bucket ที่ดูหรูดูสปอร์ตนะครับ ช่องเก็บของโทรศัพท์ซ้ายขวาเหน็บตรงนี้ได้ ข้างหลังมันไม่มีแอร์หลังกับที่เท้าแขนนะครับ มารอลุ้นกันว่าสเปคไทยเป็นไปได้ไหมที่จะ มีพวกนี้เข้ามารอลุ้นกันอีกทีเนาะด้านหน้ากัน โห จอเนี่ยเหมือนใหญ่นะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็แน่นอนความเป็น BYD จอกลางก็จะหมุนได้ครับ เป็นจอขนาด 12.8 นิ้วเนาะ เกือบ 13 นิ้ว เดี๋ยวนี้เนี่ยหลายๆคนที่เป็น B-SUV ไซส์ใหญ่นะครับ ก็เป็น 15 นิ้วเนาะ ถ้าเป็นรถจีน ถ้ารถญี่ปุ่นก็ทั่วไป 9 นิ้ว 10 นิ้ว แล้วแต่ BYD Atto 2 นะครับเขาแบบว่าตั้งใจมาดึงลูกค้าของฝั่ง Yaris Cross หรือรถในกลุ่ม B-SUV Hybrid เนี่ยที่ราคาไม่ข้ามล้าน แต่วางราคายากนะ เพราะวันนี้ Atto 3 มันกดราคาลงไปเยอะมากนะครับ เบาะฝั่งผู้ขับขี่ปรับไฟฟ้า เบาะฝั่งนี้ ปรับมือได้เบาะปรับมือนะ ตรงนี้ soft นะครับ แท่นวางโทรศัพท์บริเวณนี้ วางได้ตำแหน่งเดียว หัวเกียร์ไฟฟ้านะครับ โหมดการขับขี่ก็หรูหราตามท้องเรื่อง พวงมาลัยก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดี แต่ว่าวัสดุต่างๆเนี่ยไม่ได้ดูดีเหมือนกับแบบ Sealion 6 Sealion 7 นะ ไม่ได้ดูดีแบบนั้นนะครับ หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบนี้ก็เหมือนดึงมาจากฝั่ง Dolphin ต่างๆ มาใส่ไว้ในนี้นะฮะ มาดูกันที่ด้านบนหน่อยดีกว่า แผงกันแดดมีไฟส่องสว่าง พร้อมกระจกให้นะครับ ไฟส่องสว่างในรถเป็นแบบ soft touch นะ สามารถแตะเพื่อเปิดปิดได้ แต่ว่าความทำให้ราคาถูกนะครับ กระจกหลังตัดแสงอัตโนมือ บุนุ่มนะ แต่แข็งมาก ตรงนี้นิ่มนิดหน่อย พลาสติก part พลาสติกเนี่ยจะเริ่มมีเข้ามาเยอะนะครับ คอนโซลกลาง double layer แบบนี้ ตามสไตล์รถจีนชอบใช้งานง่าย แต่ว่าถ้าคนที่เป็นคนสายครอบครัวจริงๆอะที่วางแก้วเนี่ยไม่ work นะฮะ วางแก้วธรรมดาเนี่ยไม่ต้อง tumbler เอาแค่แก้วธรรมดาวางเบียดกันยังไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าต้องดูราคาอีกทีว่าจะกดราคาลงไปได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อย่างหนึ่งที่ต้องบอกกันนะ คันที่มาโชว์เนี่ยเคนคิดว่าน่าจะไม่ใช่top spec เพราะว่าเราไม่เห็นนะครับเรื่องของโมดูลของ Head Up Display กระจกหลังก็ยังไม่ตัดแสงอัตโนมัติ ฝาท้ายก็ไม่ไฟฟ้า ซึ่งเคนเชื่อว่าฟังก์ชันเหล่านี้ควรจะมีมานะครับในตัวท็อปของ BYD Atto 2 และที่สำคัญผมว่าการมาทำตลาดในประเทศไทยถ้ามาในปีนี้เนี่ยน่าจะทำราคาอยู่ตรงไหนดีทุกคนอ่ะคุณดูบนเวทีดิ Dolphin 499 599 อย่างเงี้ย Atto มา 6 กว่าๆเจ้านี่ราคาควรอยู่เท่าไหร่ดี คอมเมนต์บอกกันหน่อยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าแต่ละรุ่นตอนนี้อัปเดตราคาล่าสุดเป็นยังไงครับ BYD Dolphin นะครับ 2 รุ่นย่อยเนี่ยก็จะรับสิทธิ์ซื้อ Home Charger พร้อมบริการค่าติดตั้งเนี่ยราคาพิเศษ 15,000 บาทนะครับ Standard Range จาก 5699 ครับ เหลือ 4999 รุ่น X10 ครับ จาก 7099 ครับ ผมเหลือ 5999 โอ้โห X10 เนี่ยเรียกว่าคุ้มมากครับ Atto 3 ลดแล้วลดอีกนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็รับฟรี Home Charger ยี่ห้อ Altec นะครับ พร้อมติดตั้ง 32,000 บาทครับ ราคารุ่นพรีเมียมจาก 799 นะครับ ตอนนี้เหลือ 6999 นะครับ รุ่น X10 ครับ จาก 8999 เหลือ 7999 ครับผม ลด 100,000 บาทเลย แถมที่ชาร์จอีก BYD M6 ครับ 3 แถว 7 ที่นั่งถือว่าเป็นรถยนต์ไฟฟ้าของ BYD ที่มีการปรับราคาลงน้อยที่สุดเลยนะ ถ้าเราดูตั้งแต่เขาเปิดตัวมานะครับ รุ่นเริ่มต้น Dynamic ครับ 829,900 เหลือ 799,900 ครับ รุ่น X10 ครับ 929,900 เหลือ 899,900 ครับ แล้วก็รับฟรีครับ Home Charger พร้อมบริการติดตั้ง 25,000 บาท Sealion 6 ครับ DMI Plug-in Hybrid พร้อมส่งมอบทันทีนะ รุ่น Dynamic จาก 9999 ครับ 999,900 เนี่ย เหลือ 899,900 ครับ รุ่นพรีเมียมจาก 1,099,900 เหลือ 999,900 บาทครับ BYD Sealion 7 ครับ เริ่มต้นตอนนี้จาก 1,249,900 เหลือ 1,149,900 ครับ ตัวท็อป All Wheel Drive Performance เหลือ 1,249,900 จาก 1,399,900 ครับ ในงานครับ เปิดจองคันนี้แล้วนะ หลังจากที่มาโชว์ตัวเมื่องาน Motor Expo ไปชมคลิปย้อนหลังกันได้ พาชมรอบคันกันแบบละเอียดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว พ่วงขวาครั้งแรกในเมืองไทยนะครับ วันนี้เปิดจองแล้ว BYD Shark 6 1,699,900 บาทนะ กับขุมกำลัง 1.5 ลิตร เบนซิน เทอร์โบ ปลั๊กอินไฮบริดครับ 436 แรงม้านำเข้า CBU จากประเทศจีนครับ และปีนี้ครับ ที่ข้างๆบูธ BYD วันนี้เดนซ่าถูกแยกออกมาแล้วนะครับ เพื่อให้บูธเนี่ยเจ๋งนะ โทนแตกต่างกันเลย ดูพรีเมียมขึ้นมาเลยครับ D9 มีแคมเปญอะไรบ้างนะครับ มอเตอร์โชว์ 2025 พร้อมส่งมอบทันทีเดนซ่า D9 รุ่นพรีเมียมครับ 1,999,900 รับฟรี Home Charger ABB พร้อมติดตั้งมูลค่า 38,000 บาทนะครับ รุ่น Performance All Wheel Drive 2,699,900 นะครับ รับฟรี Home Charger ABB พร้อมติดตั้ง 38,000 บาทนะครับ แล้วก็แน่นอน N7 U8 มีมาโชว์ และที่เจ๋งกว่านั้นนะครับ ปีนี้นอกจากพื้นที่ตรงนี้ที่ใหญ่มากๆแล้วของ BYD นะครับ วันนี้นะครับเขามีในส่วนของฮอ5คือคุณเดินออกจาก Challenger ไป คุณเดินข้ามฝั่งฮอไปเนี่ยฮอ5ฝั่งนั้นจะมี BYD Lab ครับ มีโชว์ยางหว่าง U9 เนี่ยที่เขาสามารถขับฉุกเฉินในกรณีที่เจอน้ำหลากน้ำซัดเนี่ยเขาสามารถควบคุมตัวรถได้นะครับ ในกรณีที่เจออยู่ในแบบแม่น้ำอะไรเงี้ยไม่ใช่แค่ไหลลอยไปนะ แต่สามารถควบคุมทิศทางได้ด้วยครับ รวมถึงเทคโนโลยีต่างๆนะครับของ BYD ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีช่วงล่างนะครับ เทคโนโลยี AI ต่างๆเนี่ยจะอยู่ที่ฝั่ง Hall 5 Exhibition นะครับ เข้าชมฟรีเดินข้ามไปดูได้เลย ไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้า BYD หรือไม่นะครับ ไปชมกันได้ที่ Exhibition Hall 5 ครับ